เยอะมากเลยทีเดียว
นี่เขาก็ซื้อแล้วนะ
เออ
อ๋อ
นี่ซื้อเยอะแล้วนะครับ ใช้มาตั้งแต่ต้น
ไหนคนไหนซื้อแล้วยกโชว์กันหน่อยได้ไหมอ๋อ
โชว์โชว์โชว์
แน่นแน่นมาเต็มมาเต็ม
สังเกตจากแฟนคลับรุจได้นะครับแฟนคลับรุจที่ใช้มาห้าปีแล้ว
นะฮะ ครับ
นะ
ดูผลได้เลยครับ
ครับผม
เดินมาข้างหน้าได้เลยนะครับ
อ๋อดูดีขึ้นเรื่อยๆไ
ดูผลได้
ดูดีดูดูหน้าใส
ง
ถูกต้อง
ขึ้น
จริงครับ
ถูก
สมัยก่อนนี่มามามาตามรุจเนี่ยนะฮะนึกว่าสมาคมแม่บ้านนะ
ขึ้น ครับ ครับผม
ตอนนี้มาเป็นวัยรุ่นมาก
ตอนนี้นะครับ
มันเหนื่อยมัน
วัยรุ่นขึ้น
วัยรุ่นใช่ตะกี้ร้องเพลงพูดไม่
เหนื่อย
หน้าใสขึ้น
ค่อยถูกร้องได้ด้วย
ต้องครับ
โอเค
อ่ะช่วงนี้มาฝากผลงานกันบ้างดีกว่านะฝากดูแลตัวเองกันแล้วฝากผลงานกันบ้าง
ฝากผลงานทิ้งท้ายครับผม
ครับผมก็เร็วๆนี้นะครับฝากติดตามละครเรื่องสุดสายป่านนะฮะทางช่องห้าแล้วกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
เล่นเป็นอะไรอ่ะ
เล่นเป็นเพื่อนของพระเอก
สายป่าน
อ๋อเล่นเป็นป่าน
อ่า
ไม่ได้เล่นเป็นป่านเล่นเป็นเพื่อนพระเอกนะฮะก็
สายป่าน
รอติดตามแล้วกันเรื่องนี้
ค่ะ
ตูมตามกับวิววรรณรสนะฮะแล้วก็มีเอ่อมีเดอะสตาร์มีพี่เก่งมีแอปเปิลมีกวางเดอะสตา
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวราย
ร์ด้วย
ครับ
ชื่อคุ้นๆเหมือนมาพรุ่งนี้เลย
เหมือนมาพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อ่า
ตูมตามกับเก่งวายโยจะมาที่นี่หรือเปล่า
พรุ่งนี้ เดี๋ยวเราจะดูเราเปิดโพยให้ดูนะ
ครับผมนี่
ไม่ต้องเปิดโพยก็ได้
นี่
โอ้โห
แหม
เป็นมินิ iPad ของเรา
ไม่ใช่
นี่ไอแพดนะครับ
แผ่นป้าย
สไลด์จะสไลด์ลงมาสไลด์ลงมา
พรุ่งพรุ่งนี้นะครับจะมีตูมตาม
อ่
ครับผม
นะครับกับน้องเก่งวายโยมา
า นี่ต้องดูต้องดูใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
สังเกตไหมครับ
แต่
พี่รุธ
สายตาสั้นครับ
สังเกตไหมว่าเต้ย
อ๋อ
แต่ว่า
จรินพร
แต่ว่าฝั่งตรงนี้นะครับสามารถมองเห็นชัดเจนมาก
ครับ
แรงตรงนี้
สังเกตว่า
เรารู้สึกตัวใหญ่ครับ
แขกรับเชิญเป็นเต้ยจรินพร
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับทำไมรู้สึกรู้กระเซ็นไม่อยู่ตรงนี้ครับ ทำไมไม่
ใช่ฮะ
ก็เขาให้อยู่กับผู้ชายด้วยกันไงก็อยากอยู่เป็นแก๊งไม่เหรอสุภาพบุรุษไง
ไม่สลับวันกัน คุณว่าสองคนนี้เขาไม่ใช่ผู้ชายเหรอครับ
เออเขาก็บอกว่าอยู่กับสุภาพบุรุษไง เออ
โอเค
โอ้โห เราไม่ให้เขาบอกว่าเราไม่ให้สุภาพบุรุษ
เออสองหนุ่มเขาอยู่กับสาวๆบ้าง
ครับ
อ่านะจ๊ะก็
ครับตามผลงาน
ติดตามผลงานกันได้
ครับผมสุดสายป่านนะ
ครับผม โอเคครับทางด้านของคุณเราครับผม
อ่า ใครชอบพี่เก่งก็มาเจอพรุ่งนี้อ่ะต่อ
ครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่สองเพลงนะครับก็คือเพลงที่ชื่อว่าหยุดเล่นอะไรแบบนี้สักทีนะครับในอัลบั้ม
ค่ะ
Calling Love สองครับแล้วก็อีกหนึ่งเพลงก็คือเพลงกระทันหัน
ครับ
ค่ะ
จากอัลบั้ม Project Love You สองครับซึ่ง
แน่
ก็หลายๆคนน่าจะเคยฟังแล้วตะกี้ร้องไปแล้ว
นะเพราะเพราะ
นะครับ ใช่แล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีก็มีงานพิธีกรอยู่แล้วล่ะตามปกติ
ครับ
เรื่องน้ำเซนก็มีนี่ใช่ไหมพิธีกรทั้งคู่เลย
นะครับผม เออทำไมไม่พูด
ใช่แล้วครับผม
นายมีอะไรนะ
อ่า
Star Club
Star Club Close to
แน่
โอ้มีท่าด้วย
อ่ามีท่ามีท่า
close to อ่านะ
ครับผม
ใช่
คะและของพี่พี่รุ่นล่ะคะพี่
โอเคตามไปได้
ส่วนผมก็มีเป็นรายการของ
รุ่น
จี เอ็ม Grammy นะครับก็คือทางช่อง
ค่ะ
จี เอ็ม Music ครับช่วงหกโมงเย็นถึงสองทุ่มรายการ
จ้ะ
Live at G ครับผม
แน่
โอเคนะฮะก็ติดตามผลงานกันได้
ถูก
ใช่
ครับผม
ใช่
ต้อง
วันนี้น่ะ
แล้วครับ
นะแล้วก็
ครับแล้วก็ใครที่
มินิคอนเสิร์ตกับเรา
อ่ะ
มินิคอนเสิร์ตกับ P N G
ถูกต้องยังมีอีกเยอะมากหลายวันเลย
อืม นะฮะ
เยอะ
นะครับ
ติดตาม
เลยนี่
ใครที่สนใจเป็นแฟนคลับคนไหนก็มาในวันนั้นละกัน
ครับ
ถึงยี่สิบหก
ใช่ครับ
นะครับแต่จากวันนี้ไปเราจะมาทุกวันเลยนะเราจะมาแอบมาดูเซเลบ
มิถุนายน มีสาวๆทุกวันเลย
แอบมาดูเซเลบ
เออนั่นไง
เนี่ยเนี่ยวันนี้สเปคคุณเลยเนี่ย
ใช่ใช่ คนไหนครับ
ครับยังไงเอ่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย
ใครครับ
เนี่ยพี่โอปอล์เนี่ย
โอ้โห
พี่โอปอ
ไม่ได้ครับหมอ
ครับ
ว่าจำได้คุณบอกคุณชอบผู้หญิงอารมณ์ดีไงเนี่ย
โอ๊ค ไม่ได้ครับ เดี๋ยวหมอโอ๊คกระโดดถีบผมผม
โอเค
มันเป็น feeling มันเป็น acting
อ๋อ
ครับ
ใช่ไหมล่ะก็จะเจอกับสองหนุ่มกันได้กับกิจกรรมดีๆ
ครับ
จ้า
มากมายของเราในงานในงาน P N G Mega Bona สองพันสิบสาม นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณสองหนุ่มจริงๆเลยขอเสียงกรี๊ดดังให้กับสองหนุ่มด้วยค่ะ
ครับผม เย้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคัรับ
บก็มามอบ
นะ
ครับ
ทองมอบของรางวัลมอบเพลงเพราะๆให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกคน
ฮะขอบคุณครับ ครับผม
ใครมีของจะให้ศิลปินข้างหน้านะคะศิลปินครับรับของด้วย
อ่ะฝากเลยฝากเลยเชิญเลยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงครับย้ำนิดนึงกันฮะก่อนจะกลับกันนะฮะก็อย่าลืมกันไปแวะเวียนไปดูสินค้ากันได้มีมากมายหลากหลายเลย
นะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคูปองสองใบลุ้นทันทีนะคะกับ
ครับ
home theater ชุดใหญ่แสนกว่าบาทจากซัมซุงนะคะหรือรางวัลที่
ถูกต้อง
สองค่ะ
ครับผมมีมินิ iPad ด้วยนะฮะสิบรางวัลเลยฮะ
นะคะและ gift voucher อีก หนึ่งพัน บาท ห้าสิบ รางวัลหรือ